สวัสดีครับ พี่เซนเรนะครับผมส่งงานอัปเกรด Projector LINk ทู นะฮะใน Isuzu D-Max สองพันเจ็ด นะครับผม วันนี้เราชมความสว่างนะครับ ของเดิมเนี่ยทำอะไรก็ไม่สว่างนะครับ เพราะว่าโครงสร้างไดลำดับของเสียเรียบร้อยนะครับผม ติดตั้งไฟ แอล อี ดี มาก็ใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค วันนี้เรานำเสนอ Projector LINk ทู นะครับ เนียนๆอย่างนี้นะครับผมของแท้ LINk ทู จะเป็นสติกเกอร์ XEnonRA นะครับผมเปิดไฟหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวเราชมกันนะครับผมว่าแสงสว่างไฟหน้าเนี่ยของไบซีนอนเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแสง Projector LINk ทู นะครับผม อ่าเราชมนะครับ ในระยะ เจ็ด เมตรนะครับผม โอเค สว่างเข้มๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมแสงภายนอกนะครับผม